ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไพศาลี มันมือเสือ กะเพรา มะเขือ ฟักทอง บวบ และผักสวนครัวอื่น ๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมินตาภักดีจันทร์นะคะ เป็นผู้นำอชหญิงของตำบลโคกเดื่ออำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะสำหรับบ้านดิฉันเองเนี่ยก็เริ่มจากตัวเองก่อนเลยเพราะเราเป็นผู้นำอชอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องทำให้คนในชุมชนเห็นว่าการที่ปลูกผักกินเองเนี่ยมีประโยชน์มากขนาดไหนนะคะหนึ่งก็คือปลอดภัยจากสารพิษอยู่แล้วสองก็คือลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะสามก็คือ ปลอดภัยจากสารเคมีที่เราต้องเจอในท้องตลาดนะคะ การปลูกผักกินเองเนี่ยอย่างน้อยคือปลอดภัยแน่นอน ซึ่งด้วยการเป็นผู้นำของเราอ่ะเราก็จะนำไปถ่ายทอด บอกเพื่อนบ้านว่าเออเนี่ยมันดีแบบนี้นะ ก็คือเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่า การที่เราปลูกผักกินเองอ่ะมันมีประโยชน์ขนาดไหน มันปลอดภัยยังไง มันประหยัดแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในเศรษฐกิจปัจจุบันอ่ะ ทุกอย่างมันก็แพงไปหมดนะคะ เราก็เลือกที่จะปลูกผักกินเองดีกว่าอย่างน้อยก็ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้มากเลยค่ะ เรากินเองเราจะเห็นเลยว่ามันดียังไง เพราะว่าเรารู้ที่มาที่ไปของผักอยู่แล้วนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ได้แนะนำต่อให้เพื่อนบ้านให้คนในชุมชนเนี่ยปลูกผักกินเองเหมือนกันค่ะ
พริก หม่อน ชะพลู
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นครัวเรือนต้นแบบอีกคนนึงนะคะ ที่เราแนะนำให้เขาอะปลูกผักกินเองนะคะ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนแล้วก็ปลอดสารพิษค่ะ
กล้วยน้ำว้า ทับทิม และชะอม
ที่บ้านอะปลูกอะไรไว้มั่งนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นต้นแคนะคะ ปลูกไว้กินเองเนาะ ต้นแคแล้วก็จะมีมะเขือ มะเขือนี่เราก็ปลูกเองนะคะ มีกระเจี๊ยบ มีมะนาว มีมะกรูด มีตะไคร้ มี กะเพรานะคะ พวกนี้ก็จะเป็นอาหารหลักๆที่เราใช้กันอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วอะค่ะ
โหระพา ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไพศาลี